เชิญไปแล้ว
สวัสดีครับพี่ก้าครับ
ไปไหน
สวัสดีครับ
ใครเอ่ย
กำลังไปสวนสนุกครับนี่อยู่กับพี่ทอมด้วยนี่พี่พี่
ใครอยู่
สวัสดีครับ
โชค
ทอมมี่เธอคิดถึงฉัน
อะไรนะ
เธอคิดถึงฉันมากฉันรู้
ไม่คิดไปเองคิดไปเองเท่านั้น
โอ้
ไม่มีใครคิดถึงคุณ
ได้ฉันจะไปฉันจะไปหาคนอื่นแล้ว
หลอกหลอก
ผมคิดถึงนะครับคิดถึง
คิดถึงคิดถึงคิดถึงครับคิดถึงพี่ก้ามากเลย ไม่ได้เจอมากไม่ได้เจอแบบนานมากคิดถึงไหม
คิดถึงพี่ก้าเหมือนกัน
เออเดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วฉันบอกเธอได้แค่นี้
อะไรนะ
เดี๋ยวก็ได้เจอละฉันบอกเธอได้แค่นี้เลย
คือจะมาหาที่บ้านเหรอ
ไม่วันสองวันเนี่ยได้เจอ
มา
อะไรนะ
กันแน่
โอ้ยเจอกันเลย
วันสองวันเราได้เจอกันแน่
ไม่ได้ไม่ได้ออกโซเชียลมาแบบนานโคตรโคตรตอนนี้สองล้านกว่าแล้ว
ทุกคนคิดถึงพี่ทอมมาก
โอ้สวัสดีครับทุกคน
เอ้ย
ได้ครับ
แล้วมีใครอยู่บ้างอีก
เออวัน ผมพี่ทอมหน้าใสมากพี่
จริงเหรอ
มีใครอยู่มีใครอยู่บ้างมีนัดมีพี่ทอมแล้วก็มีพี่แม็กครับ
นะครับ
อ้าวแล้ว
พี่แม็ก
คุณแม็กไปไหน
หลับมั้ง
พี่แม็กหลับเอ้ยพี่แม็กไม่หลับพี่แม็กพี่แม็ก
ชาหน่อยพี่แม็ก
ทักทายเอ่อชาวโลกหน่อยไหมครับมีพี่ก้า
ระวังนะไลฟ์อยู่นะ
สวัสดีครับ สวัสดีทำอะไรกันอยู่ อ๋อ
ทำอะไรกันอยู่ไปความว่าอะไรฉันคนเดียว
อ๋อไลฟ์กันอยู่ไลฟ์อยู่อ๋ออ้าวข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังอะคืออะไร
ไม่มีอะไร
นี่มุมนี้เห็นไหมครับ
ข้างหลังคือกระจกฉันจ้า
เห็นเห็นพี่ทอมผ่านกระจก
อ๋อ โอเค
นี่พี่ทอม
อ๋อไอ้
เฮ้ย
พี่ทอม
ทอมมี่
กระจก
ชูมือพี่
ทอมมี่
ทอมมี่อยู่บนกระจกอะตลกมาก
ทอมไม่ไม่พี่ทอมไม่ไม่ไม่พี่ทอม เฮ้ยโคตรเท่
เหลี่ยมเหลี่ยมไม่ตั้งตัวเลย
โคตรเท่อะดูดิเห็นพี่ทอม
โอเค
เออ
โอ้ยไม่เจอนานเลย
เป็นมุมกล้องเป็นหนึ่งมุมกล้อง
มุมกล้องนี่ตัด
ไปเที่ยวกันเหรอ
เพิ่งทำงานเสร็จครับ
ใช่กำลังไปสวนสนุกนะ
ใช่
อ้าวแล้วทอมมี่ไปเป็นกขคเขาทำไมลูกวันนี้กลับมาหาฉัน
โอ้ต้องหลบหาเหลี่ยมใช่ไหมเป็นกขคแล้วตอนนี้
เออเธอต้องมาหาฉันเธอเป็นที่รักของฉัน
นี่เห็นไหมครับ
เอาตรงคือพี่ก้าคิดถึงเขาไหมเอางี้ดีกว่า
คิดถึงมากผ่านสื่อเลย
คิดถึงเอาเอาดีๆนะเรียน acting มานะกับ acting coach ชื่อดังแห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่งอ๋อแห่งหนึ่งนี่คือแสดงว่ายังไม่ดังพอหรอครับเลย
ก็บอก
คิดถึงไหมพูด
อุ้ย คิดถึงมากคิดถึงมาก
คิดถึงถ้าเจอหน้าต้องให้หอมแก้มหนึ่งที
คิด เอ้ยไอ้ทอมอย่าทำอย่างนี้ลุ่มล่าม
ลุ่มเล่าน้องนัทเน็ตเก้าบาทเหรอลูก
อุ้ยน้องนัทเน็ตน้องนัททำไมล่ะครับน้องนัทจ่ายค่าเน็ตจังลูกเอ่อจ่ายแล้วครับแต่ว่าถ้ามีว่าชามีอยากจ่ายให้นัทไหมครับ
เอ้ยไอ้นัทโดนตีนะอย่าซนนะ
ไม่นะนัทพูดเล่นครับนัทจ่ายค่าเน็ตเองเองอยู่แล้วครับผม
เออ
ได้ อ่าครับก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ
คิดถึงหมดเลย
นี่เลยพี่ก้าพี่ก้าอยู่ไหนครับ
คิดถึงหมดเลย อยู่บ้านเดี๋ยวกาจะไปสอนไปไปไปสอน
คิดถึงนะพี่กา
acting
สอน
อยากเรียนด้วย
มีคน
เฮ้ยสอนที่ไหนมาสอนพวกผมได้ไหมครับพวกผมต้องการความรู้มากๆครับอยากได้ความรู้
ตอนนี้ ตอนนี้อยากเรียนด้วยมากแบบว่า
อ้อนสิอ้อนสิอ้อนฉันอ้อนฉัน
พี่ก้า
สอนหน่อยได้ไหม
สอนหน่อยได้ไหมดูนี่นางนานท่าน
พวกเธอพวกพวกเธออ้อนไม่ได้ผลหรอก
ได้อยากเรียน ครับ
เธอต้องให้เธอต้องให้เอียอี้มาอ้อนฉัน
อุ้ย
เฮ้ย
เฮเฮอี้เขาจะเอายอมอ้อนไหมนะเฮอี้เขาค่อนข้างเอ่อขึ้นชื่อเรื่องวางฟอร์มแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเฮเพราะว่าเป็นเฮอี้เลยนะ
ชื่อเรื่อง
พยักเฉินนะ
ไหนเอียอี้จะอ้อน
อันนี้เขาวางฟอร์มอยู่อุ้ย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  อืม
อะไรกำลังเซิร์ฟเลย
เออ เก็บได้ช็อตเคิร์ฟนะ
อ่า
นี่ครับ
ครับ
ไหนเอียอี้จะอ้อนไหม
นี่ เฮอี้จะอ้อนพี่ก้าให้มาสอนการแสดงพวกเรา
อ๋อ อุ้ยถ้าไม่ใช่พี่ก้าแล้ว
ต้องให้เฮอี้รอ
ไม่เอาเอาอ้อนอ้อนเอาอ้อนอ้อน
อ่าคน พี่ก้าครับมาสอนแม็กกันนั้นหน่อยนะครับถ้าไม่ใช่พี่ก้า
ได้ครับสอน
ส่งโลมาเลย
แม็กไม่อยาก
ส่งโลมาเลย
พี่ทอมด้วย
อืม
ส่งโลมาเลยเดี๋ยววิ่งไปสอนเลย
พี่ อะไรนะ
โอนมาเลยเดี๋ยววันนี้ไปสอนให้
เออ
ไม่โอนนะออนอย่างเดียว
เออ
ไม่บอกให้ส่งโลมาเลยเดี๋ยววิ่งไปเลยถ้าอ้อนขนาด
อ๋อส่งโลมาเลย
อ๋ออุ้ยพี่ก้าน่ารัก
อุ้ยส่งมาเลยเดี๋ยวไปหาเองครับ
นะครับ มามาเจอกันที่
รำคาญมาก
<laughs>
<laughs>
ไป
มาเจอกันที่ฐานลับครับ
ทำงานแยกทำงานแล้วด้วย
ฐานทัพ
บ๊ายบาย
ฐานทัพ อืม
อะไรนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นะฮะบายบายเอ้า
ฉันจะไปฉันจะไปอยู่แล้ว
อ๋อ
อะไรนะ
ไม่รู้
ฉันต้องไปสอน
โอเคเดี๋ยวส่งโลไปให้นะ
โอเค ได้ครับ
โอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยวส่งโลมาไปให้นะครับ
ครับ
โอเคบ๊ายบายเอาที่รักฉันมาบ๊ายบายก่อน
ครับผม
นะครับมีคนคิดถึงที่รักครับ
เอาที่รักฉันมาบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ เมื่อไหร่จะเรียกพี่เรียนอยากเรียนมากตอนนี้รู้สึกแบบ
บ๊ายบายที่รักพูดบ๊ายบายที่รัก เอ้ย เออไปเถอะไปไหนก็ไปไป
บ๊ายบายที่ผมนะโดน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 ได้ ได้นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ปิดไปวางไป
พี่แรกบ๊ายบาย
วางไป
อะไรนะ
วางไปสิ
โอเควางวางวางโอเควางเขาจะไลฟ์ต่อนัดวาง
อ๋อ อ๋อ อ๋อพวกผมพวกผมได้ครับพี่ก้าถ้างั้นถ้างั้น
ฉันจะปิดรายการก่อน
เดี๋ยวขอเป็นผู้ชมต่อนะครับ
แต่
จุ๊บๆนะครับทุกคน
นับตัวจริงอ่ะต้องมึนมือ
ได้ครับ
ก่อนจะวางได้อ่ะสามปี